พูดถึงบรรยากาศนะ
อ่า
เป็นไงดูฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ถ้าพูดถึงโคมไฟไม่แตกต่างกันแต่แค่ว่าฝั่งไทยเราค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง
คือแบบ ใช่ฮะสวยมาก
คือหลายภูมิแต่ฝั่งลาวก็มีแต่ว่าไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
เขาดูเหมือนกับชินกับปรากฏการณ์นี้ไปแล้วอ่ะ
ใช่แล้วประทัดก็เหมือนกันแหละ แต่ว่าของเราอาจจะมีเยอะหน่อยมีพลุมีอะไรดังตุ้มตามตุ้มตามเสียงตุ้มตามนี่ได้ยินแต่ฝั่งนู้นนะ
ใช่พวกวีดบึ้ม
ฝั่งนี้มีแต่
มาจากข้างหลังเราวีดบึ้มวีดบึ้มฮะ
เออ
แล้วก็มีคนมาลอยกระทงทำเองใส่ก้อนหินไปไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เออทำเองด้วยใส่ก้อนหิน ใช่ แต่อยากให้ดูพระจันทร์แบบสวยมากจริงๆ
ใช่แบบอยากให้เห็นอยากให้อยู่ตรงนี้ด้วยฮะว่ามันสวยแค่ไหน
ใช่โหนี่คือสัมผัส ธรรมชาติมาก
ครั้งแรกเลยอ่ะ
คือถ้าใครได้ดูสิบห้าโอ้ยถ้าใครได้ดู 15 ค่ำ เดือน สิบเอ็ดเนี่ยนะ จะเห็นที่เห็นพระจันทร์อ่ะเหมือนแล้วมันได้มาเห็นของจริงแบบ
อืม
สวยว่ะ
เห็นในทีวีมันก็คือในทีวี
เออแต่พอได้สัมผัสของจริงแล้วแบบ
มัน
แล้วช่วงที่กระทงลอยผ่านลำแสงกระทบน้ำแล้วโหแบบ
โหสวยงามมากอะ
ไปหาที่นั่งดูดีกว่าปะ
ไปนั่งดูของจริงดีกว่า ตอนนี้นะฮะในขณะที่เราเนี่ยรอชมบั้งไฟพญานาคอยู่ครับ
ครับผมก็ให้คุณผู้ชมไปดูสกู๊ปสารพัดช่างจาก SB Battery แรงทนในหนึ่งเดียวกันก่อน
อืม
แล้วกลับมาดูบั้งไฟกันใหม่
เดี๋ยวกลับมาดูฮะ
ช่วงสารพัดช่าง
สนับสนุนโดย SB Battery เอฟ บี Hybrid Battery แรงทนในหนึ่งเดียว Call Center ศูนย์ สอง สอง หก เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า
พี่พี่ มอเตอร์ไซค์ผมเนี่ยไฟหน้าอ่อนมากและสตาร์ทไม่ค่อยติด ทำไงวะ
ไหนไหนไหนขอดูดิโอ้โห นี่ไงยังสว่างใสอยู่เลยกิ๊กเลย
พี่เปิดทำไมอ่ะ
อ่ะก็ดูว่าสว่างไหม
ผมไม่ได้หมายถึงหน้าผาก
ไหม
ผมหมายถึงมอเตอร์ไซค์ผมอะไฟมันอ่อนมากไฟมันริบหรี่ ถ้าพี่ไม่เชื่อนะ
ไหนไหนเปิดดิลองเปิดดิ
พี่ก้ม
นี่แน่เลยนะเนี่ย อายตาอายตา คือไฟเนี่ย มันสว่างวูบวาบเอาซะหน้ามืดเลยและที่สำคัญเนี่ยนะจะปิดทำไม ดูแล้ว automatic you know automatic
โอเค
เออ
โอเค
ดับเลยดับเลย
อ่า
ใจหายแฟบเลย
<laughs> พี่ดูใกล้ไปไง ตอนมืดๆอ่ะพี่ถึงจะรู้ว่าไฟรถผมมันไม่สว่างพอมันไม่สว่างมันอันตรายกับผมผมห่วงความปลอดภัยกับชีวิตผม
เอาห่วงความปลอดภัย
เออ
กลัวกลัวกลัวปลอดภัยหรือว่าเป็นภัยเอง
เออ
แน่ๆเลยดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย <laughs> ไปกระชากกระเป๋าเขาใช่ไหมเจอแล้วนี่นี่เองที่มันลงข่าว
โอ้ยพี่ ผมไม่ใช่โจรนะพี่คือพี่ตกลงพี่มีข้อแนะนำผมไหม
ต่อเลือกถูกคนแล้วครับผม
ฮะ
อย่างน้องต่อเนี่ยนะต้องเลือกใช้รุ่น Maintenance Free ชนิดไม่ต้องเติมน้ำกลั่น
โอ้
คุณสมบัติมีดังต่อไปนี้ ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นตลอดอายุการใช้งานไฟแรงกว่าแบตเตอรี่ในรุ่นปกติ ตลอดจนอายุการใช้งานที่นานกว่าเนื่องจากใช้แผ่นธาตุชนิดพิเศษผลิตจากตะกั่วผสมแคลเซียมข้อนี้ตอบคำถามต่อได้เป็นอย่างดี สามารถติดตั้งในลักษณะใดก็ได้ไม่ต้องกลัวน้ำกรดจะรั่วใช้เทคโนโลยีวาล์วปรับแรงดันภายในตัวแบตเตอรี่ทำให้เกิดความปลอดภัยในการใช้งาน สำคัญที่สุด หาซื้อง่าย ติดตั้งสะดวกสอบถามเพิ่มเติม call center จาก SB Battery ศูนย์ สอง สอง หก เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ใส่เลยไหมครับคุณน้องต่อ
เอาเลย
ต่อจากนี้นะรถของน้องต่อเนี่ยกำลังไฟแรงแน่นอนและสตาร์ทติดง่ายและที่สำคัญไฟสว่างวูบวาบ
ถ้างั้นผมต้องรีบเปลี่ยนละเพราะว่ารถผมเนี่ยขอบอกเลยฮะ ว่าใช้ไฟเยอะมากถ้าพี่ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะ test ให้ดู
ต่อนี่มันรถหรือผับเนี่ย
ช่วงสารพัดช่าง
สนับสนุนโดย SB Battery เอฟ บี Hybrid Battery แรงทนในหนึ่งเดียว Call Center ศูนย์ สอง สอง หก เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า
เออคือแบบตอนนี้นั่งก่อยแล้วอะเพราะว่าอืม ฝั่งไทยเฮไปสี่รอบ
เดี๋ยว ฝั่งไทยเฮไปแล้วสี่รอบแต่ไม่แน่ใจว่าเฮเพราะอะไร
ใช่ อืม
แต่
คือมันยังหกโมงครึ่งอยู่ไงนึกออกปะ
มันเร็วไปว่ะ
เออเออใช่คือไม่หรอกด้วยความที่เราไม่รู้ว่าโคมไฟ หรือว่าประทัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เพลงเขาก็เริ่มปิดแล้วนะ
เขาก็เบาลงแล้ว
อืม
แต่ไม่เคยมีปีไหนที่ไม่ขึ้นใช่ไหม
เขาบอกขึ้นทุกปีแหละบางปีก็เยอะบางปีก็น้อย
อ๋ออืม เป็นอย่างที่เขาบอกคือฝั่งนู้นเห็น
ฝั่งนี้ไม่เห็นใช่
ฝั่งนี้จะไม่เห็น ฝั่งนี้เห็น
แต่ถ้าฝั่งนี้เห็นฝั่งนู้นจะไม่เห็น
มันก็จะไม่เห็น
ซึ่งมัน
มันไกลกันมากเหรอ
พูดพูดไปแล้วมันเหมือนอาจจะว่าทำไมมองไม่เห็นล่ะเพราะมันอยู่มันน่าจะเห็นแต่ถ้าได้มาเห็นสัมผัสเออบรรยากาศจริงๆแล้วมันจะดูรู้ว่า
มันมันมันมองไม่เห็นอะ
ใช่จริงๆ ซึ่งเห็นได้ยากมาก ต้องรอดูไปอีกเรื่อยๆอ่ะเพิ่งจะประมาณจะหนึ่งทุ่มได้แล้ว
เออ ใช่อีกตั้งสองชั่วโมงรอดู
อีกแล้วเฮอีกแล้วอ่ะ อะไรอ่ะ
เออเขาเฮอะไรกันนะอยากรู้อ่ะ
ไม่อยากรู้เหมือนกัน เอาถ้านั่งอยู่ตรงนี้นี่ได้ยินเสียงโฆษกของฝั่งไทยนี่ชัดมากเลย
ใช่ฮะดูยิ่งใหญ่เหลือเกินเลื่อนรถ
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ เลื่อนรถดูสิ มาจากนู่นมาถึงเนี่ยมันคงจะใช้แบบ our sound engineer
อ้าวมีเสร็จ
อย่า
อะไรจีเนียนะ
มันไม่รู้อะฟังไม่อีกทีนึง
เออ
แต่แต่เฮหลายรอบแล้วนะฝั่งนั้นอะ ฝั่งบ้านเรานี่หว่าฝั่งนั้น
อืม
อะเอาเฮอีกแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮอีกแล้ว
ซึ่งหา
เออ
หาคำตอบหาคำตอบไม่ได้พอจะได้ก่อนจะได้ยินเสียงเฮเราจะได้เห็นไฟแฟลชฝั่งนู้นอ่ะ เฮ้ยอีกแล้ว
เห็นว่าเห็นใช่ไหม
ไม่คือเห็นไฟแฟลชก่อนแล้วพอเห็นไฟแฟลชปุ๊บจะได้ยินเสียงคนแล้วก็จริง
มันไม่เห็นขึ้นมาจากน้ำ คือเรายังไม่รู้เลยว่าสุดน้ำของฝั่งนู้นคือตรงไหนอ่ะ มันมองไม่เห็นเว้ย
อ้าว
เฮ้ยอะไรวะแม่งข้องใจว่ะ
ไม่มองไม่เห็นอ่ะ มาอีกแล้ว
ครับผมก็ขอวิงวอน หลวงปู่พญานาค มาเรื่อยๆเด้อ
จากเมื่อกี้
ใช่ฮะ
เห็นไหม
เห็นดิ
ใช่เห็นเลยเป็นลักษณะเหมือนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงสองลูกสองลูกสองลูกสามลูก
ไหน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  อ่ะเฮ้ยเฮ้ยก็เห็นไม่เห็นไม่เห็น
สามลูก ผมเห็น
เหรอ คือคือเป็นลูกลักษณะไม่เหมือนไม่ลักษณะไม่เหมือนประทัดนะเป็นลูกแก้วกลมๆสีแดงแบบแดงชัดมาก
ใช่ คือแต่ไม่ได้ขึ้นตรงแบบตรงแบบ
แดงแบบแดงเลสอ่ะเออ
คือ คือขึ้นแบบเอียงเอียงอ่ะแต่ว่า
ปกติเนี่ย ไม่ได้เห็นข้างหลังนะ
เราไม่ได้เห็นทางฝั่งแม่น้ำโขงซึ่งส่วนใหญ่เขาเขาจะเห็นแม่น้ำโขงกันใช่ป่ะ
เออแต่ว่าจะมีคนที่เนี่ยเริ่มเริ่มจะซาถึงที่เรายืนเนี่ยตอนแรกมีคนนั่งเต็มไปหมดเลยนะ
แต่ อ่าใช่ฮะ
แต่มีป้าคนนึงเนี่ยจะพาเราไปดูไปปะ
ไปดิ
ตัดสินใจแล้วฮะ ว่า
ต้องตัดสินใจแบบนั้นเราไปดูเลย
ตัดเลยตัดเลย
ไปหาคุณป้ากันดีกว่า
ไปไปดิไปดิ นำเลยครับ
นำนำเลยฮะ
เมื่อกี้เราจากแม่น้ำโขงอ่ะ
เรามูฟเข้ามาในหมู่ทะลุหมู่บ้าน
อืมมันมะ
ระหว่างทางหมู่บ้านเนี่ยพี่ๆที่กองเราก็เห็นเหมือนกัน
ใช่เห็นทุกคน
คือตอนนี้เห็นทุกคนแต่ว่าอยากเห็นใกล้ๆอย่างตรงเนี้ย
อืม อย่างที่เราเดินเดินมาเนี่ยก็จะผ่านหมู่บ้านแล้วก็ผ่านบ้านหลายๆหลังมาแล้วก็ถามเขาเขาบอกว่าขึ้นขึ้นอยู่ตรงนี้เขาก็พยายามบอกทางว่าให้มาตรงเนี้ย
อืม
นึกออกว่า พอมาก็เออมีมีคนนั่งกินข้าวนั่งดูมีร้านอาหารก็เหมือนตรงริมฝั่งแม่น้ำโขงแต่จะเงียบกว่าเยอะ
จะเงียบ เพราะคนจะคิดว่าขึ้นลงแม่น้ำอะ นะ
อืมแล้วก็มืดด้วยพอเห็นไหมคนนอกคนแก่อยู่ข้างหลัง
ใช่น่ากลัว
เหมือนเขาแบบรู้มุมอ่ะ
เหมือนเขารู้เขาไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นแต่เขารู้ว่าจุดเนี้ย
ขึ้นแน่ๆแล้วเขาหันไปทิศนั้นเลยอ่ะ
ขึ้นชัวร์ทุกปี
พูดแล้วยังขนลุกไม่หายเลย
อืมแต่ดูจากดวงไฟแล้วมันไม่ใช่ประทัด
ไม่ใช่แน่
คือมันมันเป็นแสงกลมๆอย่างนี้นิ่งๆปุ๊บแล้วมันก็พุ่งขึ้นไปโดยที่นิ่งๆแบบนี้มันไม่ได้แบบ
ๆเออก็เป็นเออ
ระเบิด
กลมๆอ่ะแล้วขึ้นปุ๊บ หายแบบไม่ได้แตกนะครับแบบ
ใช่
หายไปเลยอ่ะนึกออกปะ
คือแสงมันนิ่งมากอะ
นึกไม่ออกดิ อืม
สวยอะ
อันนี้ก็พยายามเอ่ออธิบายไปแล้วก็ เลี้ยวหลังมองว่าเออ
คือกลัวแบบจังหวะหันมาแล้วมันขึ้น
ใช่ใช่ใช่
แต่ไม่รู้ว่าแต่สำหรับผมผมว่าผมคุ้มแล้วอะตอนแรกผมรู้สึก อีกอีกแบบหนึ่งเลย
แต่อยากเห็นขึ้นแม่น้ำแม่น้ำโขงมากกว่าเพราะแม่น้ำโขงมันค่อนข้างที่ใหญ่ไม่รู้ว่าจะขึ้นมาในรูปแบบไหนไง
ถ้าขึ้นจากน้ำได้ก็คือแบบ เจ๋งมาก
ใช่
แต่อันนี้ แค่เห็นดวงไฟก็ก็ดีใจแล้วอะ
เออดีใจเห็นไกลๆอ่ะแต่ถ้าเห็นใกล้ๆก็จะดีมากขอดูก่อนแล้วกัน
ดูก่อนแล้วกันนะฮะ
มันเป็นหนองน้ำครับ เป็นบึง มันเป็นบึงรอบๆนะครับ ชาวบ้านเขาก็เลยทำนากัน มันจะขึ้นตาม ขอบบึงนะครับ
ขอบบึง
ครับ
ขึ้นทุกปีเลยปะ
ครับทุกปี
ป้าแล้วป้าคือว่าไปเบิ่งฟังแม่น้ำโขงมาเบิ่งหลังตรงนี้
ใช่ทำไมถึงเลือกมาเบิ่งตรงนี้เพราะว่า
เพราะว่ามันอยู่ที่เพิ่นออกมันเห็นคัก อยู่พุ่นบ่เห็นคัก
ตรงนี้ชัดสุดตรงนี้มีชัวร์
แม่นละ
เราเคยเคยเห็นเป็นเออเคยเห็นตรงแม่น้ำโขงป่ะ
แม่นละ ป้าบ่ได้ไปเบิ่งทางนั้นจักเทื่อว่ามันคนนองเลยบ่ได้ไปเห็นทางนั้น
อ๋อ
มาเบิ่งแต่อยู่แต่ทางนี้
โดย
เราสองคนเนี่ยมาที่นี่เพราะเรามีแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์เรื่อง
ครับผม
สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ครบรอบ สิบ ปี
ใช่แล้วนะแล้วคุณผู้ชมคนไหนนะฮะผมเชื่อเลยเตรียมตัวเลยครับหยิบภาพยนตร์
ใช่ฮะ
สิบห้า ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ออกมาเลยหรือใครที่อยากเห็นสัมผัสของจริงมาได้ที่นี่เลย
หยิบเลย จริง
ผมคิดว่าใครที่ได้ดูในหนังหรือว่ามาสัมผัสของจริงคิดว่าคงจะได้ข้อคิดอะไรดีๆและ อะไรหลายๆอย่างกลับไป
อืม
อืม
และสำหรับตัวผมเนี่ย
ฮะ
ที่มาสัมผัสวันนี้เลยอะ ความคิดผมเปลี่ยน
ยังไง
ตอนแรกมาดูใช่ไหม นั่งมองไปมันเริ่มท้อแล้วคงไม่ขึ้นหรอกมั้ง
อืม
เพราะว่าคนที่เขาเห็นกันมันก็ไม่ได้จะเห็นเยอะแยะ
ใช่
แต่พอเราได้หันไปเห็นจริงๆเห็นเขาชี้ๆกันอย่างเงี้ยเห็นเป็นดวงไฟซึ่งมันแตกต่าง
อืม
มันแตกต่างจากโคมไฟกระทงเงี้ยสมมติเรามองไปเราก็จะเห็นแล้วมันมันเป็นไฟที่โดนลมพัดอ่ะมันไม่ใช่มันเป็นไฟสีส้ม
อืมอืมคือผมอ่า
แต่เราเห็นเป็นดวงไฟสีแดงแบบแม่ง แม่งพุ่งขึ้นไปแบบ
อ่าขึ้นก็ขึ้นขึ้นฟ้า
เฮ้ยมันมันงงอ่ะคือ
อ่า
มันคืออะไร
เห็นเห็นกี่ลูก
ผมเห็นเจ็ด
เจ็ดลูกเลยเหรอนับเหรอ
เออ ผมนับผมเห็นตั้งแต่ตอนเนี้ยพี่ปูชี้ผมก็ดูดูเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็ไปเห็นพี่ป้ายตรงโน้น
อ๋อ อ๋อ
พี่พี่เห็นกี่ลูก
อ่าตอนแรกเห็นเห็นที่เขาชี้กันก่อนสองลูก
อ่า
แล้วเมื่อก่อนหน้าที่จะเห็นเนี่ยพอเห็นไปแล้วแล้วแบบมาหันไปถามคนอยู่ข้างหลังว่า
เออ
เขาเคยเห็นไหมเขาอะไรเงี้ยคือเขายืนอยู่แม่น้ำโขงแล้วเราแบบหันไปคุยกับเขาไงแล้วเหมือนแบบหางตาเห็นขึ้นฝั่งนู้นแบบคือไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่
เออ เออ อันนี้คือเราเห็นคนเดียวใช่ไหม
ใช่
ฝั่งโน้น
ซึ่งก็ไม่ได้พูดกับใครก็แบบคือตาเรามองเขาเราปากเราคุยอยู่แต่หางตาเราเห็นว่าเป็นไฟสีแดงเหมือน
มันไม่แน่ใจ
เออแต่คิดว่าน่าจะใช่พอขึ้นมาฟุบแล้วก็หันไปดูก็ไม่มีแล้ว
เออ
แล้วพอไปดูตรงนู้น ตรงหนองเออขึ้นเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหม เหมือนกัน
ซึ่งแบบขนลุกอ่ะ
ซึ่งเป็นจุดที่มีผู้ใหญ่ครอบครัวหนึ่งเขาหันไปทางทิศนั้นเลย
ใช่
ซึ่งแบบว่า น่าเชื่อถือและเขาดูด้วยความเงียบ
ใช่
ซึ่งตรงนี้เสียงดังเปิดเพลงอะไรกัน
เออเขาบอกว่าต้องต้อง
เขาบอกว่าต้องดูด้วยความเงียบและเชื่อเขา
ส่วนตัวเนี่ยเชื่อไหม
ตอนนี้ผมเชื่อแล้วอะตอน
ตอนนี้
คือเชื่อภายในคืนนี้เลยเนี่ย
อืมอืมอืม
แบบตอนแรกผมยอมรับว่าผมแบบไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เอาจริงๆจริงพี่
อืมอืม เอ้ยก็ไม่ว่าไหลไง
เอาจริงๆไง
เออ
และไม่ว่าจะฝั่งไทยหรือฝั่งลาวนะพี่วันนี้ผมทำให้ตัวผมเองรู้สึกเองแล้ว
ฮะ อืม
ถ้าเกิดคุณเชื่อในศรัทธาของตัวคุณเอง
ครับ
แล้วก็เชื่อในศรัทธาของคนอื่นไม่ไปลบหลู่ไม่ไปเบียดเบียนให้กันและกัน
ฮะ
มารวมตัวกันก็จะอยู่อย่างมีความสุข
ใช่
จริงฮะ
ไม่ใช่แค่เรื่องบั้งไฟเท่านั้น
ถูกต้อง
ยังมีเรื่องของความเชื่อและความศรัทธาอย่างที่ต่อบอกไว้เพียงแค่เราลงมือทำมันรับรองคุณสำเร็จแน่นอน
อ่า ครับผม
ครับผม
แล้วก็หมดเวลานะฮะกับสิบปี สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดของตามไปดู Movie Trip ฮะ
ใช่แล้วครับยังไงต้องขอขอบคุณภาพยนตร์ สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด
อืม
ขอบคุณพี่เก้ง
อ่า
และขอบคุณทุกคนมากครับผม
ขอบคุณมากฮะ
ที่มีความเชื่อ
จริง
มีความศรัทธา
อืม
ที่อยู่กับตัวเอง
ครับ
เชื่อในสิ่งที่เหตุเหตุในสิ่งที่เชื่อ
เชื่อแบบนี้เชื่อตัวเองแล้วมันไม่ไปเบียดเบียนใครมันไม่มีใครเดือดร้อนเชื่อไปเถอะ
ถูกต้อง
นะ
ถูกต้อง
ไม่เดือดร้อนใคร
อืม
แล้วก็อย่าลืมติดตามชมนะฮะการตามไปดู Movie Trip สามทุ่มวันพฤหัสฮะ
สามทุ่มแล้วเหรอ
สามทุ่มแล้วไง
โอ้ยดีว่ะ
ดีดีตอนแรกสี่ลงมาสามเออกลับมาแล้ว
เออ กลับมาเหมือนเดิมเออไปดิ
ไปดิ
เอ้ยสวัสดีครับ
ขอบคุณขอบคุณครับ
อะไรนะดวงครับโอ้ย
ไหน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 
พระจันทร์เต็มดวงดูดิ
ไหนวะ
สิบห้าค่ำน่ะคือสิบห้าค่ำพระจันทร์เต็มดวงเห็นไหมเห็นไหมเห็นป่ะ
นี่ไง เห็นปะ
เห็นป่ะ
สวยเวอร์อ่ะจริงๆต้องมาดูเองฮะ
เห็นป่ะ เออเห็นนะใช่ใช่
เออ
จริงจริงจริงสวยจริงๆแล้วตอนที่ขึ้นเหนือน้ำอ่ะ
เออแล้วขึ้นเร็วด้วย
อย่างนี้เลย เออ